สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ชวนดูกราฟหุ้นไทยทางบ้านต่อครับ 14 เดือน 3 2024 นะฮะ วันนี้เป็นวัน follow through นะฮะ คือราคาทะลุนะฮะ กรอบการพักตัว 3 วันครับ วิ่งขึ้นนะฮะ ดีดขึ้นไปอย่างทรงพลังครับแท่งเขียวยาวนะฮะ volume ก็สูงกว่าค่าเฉลี่ย 50 วันนะฮะ วันไฟเขียวครับ follow through นะฮะ แต่ก่อนอื่นนะ คลิปเนี้ยไม่ได้เชียร์นะครับ แค่ชวนท่านทำการบ้านหาหุ้นเท่านั้นนะฮะ เพราะว่ามันไม่แม่นนะครับนะ breakout นั้นอะไรเกิดขึ้นได้ครับ false breakout ก็ได้เสมอครับ ต้องมองในมุมความน่าจะเป็นนะครับ ทฤษฎีไม่แม่นครับ แต่เพียงแค่ 50-50 ก็เพียงพอแล้ว ถ้าคุณมีการบริหาร risk reward ที่เป็นธุรกิจครับ exit ดีฮะ position size ดี trading management ดีนะฮะ ต้องรอรักษาเงินต้นคือเป้าหมายแรกของการเทรดนะครับ Holy Grail การเทรดนะฮะ คือ positive expectancy อยากรู้ก็เล่มนี้มีนะครับ ศาสตร์และศิลปะของการปั้นพอร์ตให้เติบโตสม่ำเสมอนะฮะ มาดูกราฟกันนะครับ อย่างที่บอกไปคือวันนี้เป็นวัน follow through นะฮะ ผมให้ความสำคัญกับหุ้นที่ติด 52 week high นะ ผมจะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ เพราะว่านี่เป็นข้อมูลสำคัญนะครับ หุ้นที่ทำ52 week high เนี่ย มันจะทำได้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยรอดูมันเนี่ย ถ้าไม่ทันก็รอดูมันพักตัวครับ แล้วก็รอเข้าจังหวะที่มันยืนยันว่ามันกลับตัวนะฮะ วันนี้มีติดมา 12 ตัวครับ เปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนใหม่ไหม BCT หายไปครับนะฮะ มี LVMH01 เข้ามาอีกรอบนะฮะ ตัวนี้นะ แล้วก็มาลียังอยู่ เนยยังอยู่ครับ Q-Hop ก็ยังอยู่นะครับ Q-Hop ก็เป็นตัวเดิมๆนะฮะ ที่เพิ่งหายไปกลับมาใหม่เนาะ Rocktech ยังอยู่ครับ Stanley ฮะ Stanley ยังอยู่นะฮะ Stanley เข้ามาใหม่ปะจริงๆเมื่อวานก็มานะ Stanley Top เข้ามาใหม่ครับ T-Poly เข้ามาใหม่แล้วก็ WPH เข้ามาใหม่อ้าวมาใหม่เยอะนะครับ มาดูกันนะครับ กราฟนะฮะ CK ครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไปกระแทกนิดหน่อยฮะ ที่ 24 ยังไม่ผ่านครับนะฮะ FU นะฮะ FUV ก็เปิดที่ไฮเดิมครับ แต่ไม่ผ่าน แต่ก็ยังคงมีความน่าจะเป็นที่จะวิ่งขึ้นนะฮะ ดูทรงนะฮะ ทิ้งไส้ข้างล่างนะ หารครับหาร Engineering ครับ ก็ ไปกระแทกข้างบนนิดหน่อยครับ ชนนิดหน่อยเนาะ LV ครับ MS01 นั่นแหละครับ เปิด gap ขึ้นไปแล้วฮะ ผมก็แบ่งขาย Selling to Strength ไปฮะ เล็กน้อยนะฮะ มาลี มาลีก็ พยายามดันขึ้นไปกระแทกที่ high เดิมฮะ ล่าสุด 14.5 ไม่ผ่านนะครับ ก็ยังเป็น doji อยู่นะ เนอร์ครับโอ้ยเนอร์วันนี้หุ้นกลุ่มยางพาราวิ่งดีนะ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันตัวไหนเนาะ Q Hop ก็ดีดขึ้นไปปิด high ได้นะฮะ เจ๋งดีผมขายไปแล้ว <laughs> ขายที่ระดับนี้แหละครับ ขายระดับ high เดิมฮะอ้าวปิดสูงซะงั้นฮะ ไม่เป็นไรครับ Rock Tech ครับนะฮะ Rock Tech ก็ไปต่อครับ Rock Tech นะฮะ เป็นหุ้นเศษสตางค์ที่ มีโมเมนตัมสูงมากครับ สแตนลีย์เป็นไงสแตนลีย์ เอาสแตนลีย์เอาอะไรวะเนี่ยนะฮะ วันเมื่อวานครับดีดได้ดีฮะแต่วันนี้เปิด high เดิมลงมาซะงั้นฮะรูดกลับมาที่เดิมมาเร็วโรนฮะเอาบรรลัยแล้วฮะ ผมมีอยู่นะครับเดี๋ยวต้องดูว่ามันถึงเกณฑ์ขายหรือยังนะฮะ ท็อป โอ้ท็อปเนี่ย เคลียร์นะฮะ คือทะลุละทะลุต้านได้ครับแต่ว่าโดนกดให้มายืนที่ระดับ52 week high เดิมนะฮะ59เนาะ ก็ รอดูแล้วกันยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะเป็นหุ้นใหญ่เนาะ ทีโพลีครับ ทีโพลีโอ้โหไปแรงฮะ ไปต่ออย่างรุนแรงฮะ1 1 2 3ประมาณนะ volume ก็ดีนะแต่ว่า เริ่มมีการทิ้งไส้แล้วครับมี distribution ฮะชัดเจนฮะ WPH ครับตัวนี้ผมมีนะ ก็ไปแล้วครับนะฮะไปแล้ว นี่ครับ ทะลุกรอบก็ล้อไปกับเซตอ่ะเนาะใช่ไหม เซตพักตัวก็พักครับเซตทะลุก็ทะลุตามครับ 8.15 ก็สวยงามนะฮะ มาดูตัวเก่าๆบ้างตัวไหนบ้างนะที่ยังอยู่ที่เคย TPS นะฮะ TPS อ่ะก็ ยืนได้ดีนะฮะ TPS เนี่ยสวยนะฮะ SISB ครับนะฮะ นี่ครับ หุ้นนับ2 week high เนี่ยก็อย่าได้ทิ้งนะครับถ้ามันไม่ติด list ก็ดูครับผมจะเก็บไว้ให้คุณดูไว้เรื่อยนะ ชวนดูกราฟกันนะเป็นยังไงตัวไหนเอ่ย HK13 นะฮะ HK13 K13 ก็พักตัวครับพักตัว อะไรอีก GLD Gift GLD ก็พักตัวฮะ Gift อันนี้ก็ลงมาข้างล่างลงมาสร้างฐานใหม่เนาะ Brook BROOK ครับ ก็ยังคงพักตัวในโซนบนสวยงามครับ Brook เนี่ยฮะ เห็นไหมครับว่าหุ้นที่ฮับ2 week high เนี่ย มี SCP ไหม SCP เป็นไง เปิดกลับลงครับอันนี้ก็ไม่ค่อยสวยแต่ก็ ดูว่ามันจะ ยังคงโนเนียกับเส้น10วันหรือเปล่าครับถ้าโนเนียก็ volume ลดก็มีโอกาสที่จะเอาอีกรอบนะฮะ แต่ตัวที่ลงแรงคือตัวนี้ฮะที่ F Mama ครับนะฮะตัวนี้โหดสลัดเลยฮะ <laughs> ก็ต้องเนี่ยนี่คือความจริงของการเทรดคือมันจะมีตัวที่ ยืนระยะได้ครับไปต่อและตัวที่จบรอบครับ ทำไมผมบอกว่าเนี่ยเรื่องราวของ position sizing จึงจำเป็นเนี่ย ถ้าคุณ position size ในแบบที่ไม่ทำลายตัวเองนะเมื่อว่าคุณคิดผิดเนี่ยคุณก็รอดฮะ ที่สำคัญคือพยายามดูนะ สภาพคล่องมันครับถ้าสภาพคล่องมันไม่มากเนี่ยและดูอดีตมันทรงเนี่ยก็ต้องยอมรับมันว่า มีโอกาสจะเกิดเงินดังนั้นต้องเนี่ย ผมเองมีฮะแต่ว่าผมซื้อไม่มาก ผมได้ขายตรงที่แท่งนี้ฮะ แท่งเนี่ย ก็โดนไหมฮะแต่ว่าด้วยความที่ position size เล็กก็เลยรอดไปฮะรอดไปเอาคืนง่ายกับตัวอื่นนะฮะ ดูหุ้นติด แต่ดูหุ้นที่มันติดชาร์ตเนี่ยนะ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมขอ list ดูหน่อยActive Value แล้วกันนะวันนี้นะเอาตัวใหญ่แล้วที่มันดันก่อน PTT ครับ ดันขึ้นครับแต่ยังไม่ได้มีในสำคัญในเรื่องของการทำ New High เลยเนาะ นี่ครับกรอบสวยนะ PTT เนี่ย นี่ครับ เป็นระดับนี้ก็ได้นะนี่ครับ30ก็ 36.5 แล้วนะสวยนะ นี่เป็นกราฟ week นะฮะ ขอบีบหน่อย K-Bank ครับ K-Bank ก็ดีดขึ้นนะฮะ SCB ครับ นี่ฮะทะลุทำ New High แล้วครับ SCB นี่ เจ๋งฮะเจ๋ง volume ก็มากกว่าเดิมเล็กน้อยฮะ น่าจะนำตลาดนะตอนนี้น่าจะนำตลาดเป็น Market Leader นะPTTEP ก็ดีดขึ้นเล็กน้อย STA ครับ สีตรังครับโอ้โหในสุดก็ไปฮะ ผมเข้าผิดว่ะผมมาวิเคราะห์ตัวเองแล้ว ความจริงระดับเนี่ยฮะเดี๋ยว จริงระดับเนี้ยนี่ครับ มันเป็นระดับอ้างอิงที่ ควรจะเข้านะแต่ผมดันไปซื้อตรงที่ ราคามันแท่งนี้ผมซื้อปลายแท่งนี่ปลายแท่งครับแล้วโดนรูดมาก็จบครับพังที่ว่าเนี่ย ถ้าอ้างอิงที่ระดับเนี้ย ที่ระดับเท่าไหร่เนี่ย 19.8 นะประมาณ 19.9 เนี่ย รอดนะรอดแล้วก็น่าจะได้ประมาณตรงนี้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับก็ยอมรับสภาพไปว่าเราเข้าผิดพลาดนะ AOT ครับ AOT ก็ดีนะผมว่า ถ้ามองฐานเล็กๆเนี่ยก็ 6.5 ก็ทะลุได้แต่ว่ายืนไม่อยู่เนาะ มีหุ้นหลายตัวที่ทำทรงแบบนี้นะฮะ True ครับ True นี่ไปต่อเฉยเลยฮะ นี่ฮะ True ไปต่อ IVL ครับ ก็ดีดขึ้นนะครับ แนวต้านก็ชน 25.50 เนาะ VGI ครับ นี่ไปต่อครับ Follow Through 2แท่งเลยครับนะฮะ สวยๆเลยครับ VGI นะPTTGC หุ้นกลุ่มปตท.นี่มากันเนาะดันกันเนี่ยโอ้สวยครับทะลุ กรอบได้แล้วครับนะ นี่ฮะกรอบการบีบตัวแล้วก็แนวต้านทะลุได้แล้วครับนะสวยงามนะ ขอบีบได้เป็นไง อ๋อก็ยังคงมีโอกาสนะครับ นี่ครับระดับนี้นะโอ้โห รอแล้วกันนะครับBH XD ครับ XD แต่ว่าเขียวนะฮะนะฮะ Advance ก็อะไรเนี่ย ท็อปท็อปนี่ ว่าไปยังท็อปว่าไปเนาะ นี่ครับท็อป เกา ก็ยังคง รอที่จะ ทำลายฮะ 45.50 นะฮะ มิน นี่ครับไปแล้วมินฮะ ยังไม่ทะลุครับ2 week high นะแต่ก็สวยมันตั้มสวยนะ KTB ครับ เดลต้าน่าจะดีดจากล่างเนาะ BCP ฮะ นี่ฮะ ถ้าเป็น flag ได้นะ ถ้าเป็น flag คือแท่ง สอนล่างนี่เนาะ flag เนี่ยทะลุได้นะครับ แต่ว่า ถ้าจะรอแบบแนวระนาบก็ต้องรอตรงนี้ฮะ ตรงนี้เนาะ 45 นะฮะ ผมมองเป็น flag นะ ผมเลยเข้าแท่งเนี้ย เข้าแท่งเนี้ยเท่าไหร่แท่งเนี้ย แท่งเนี้ย แล้วก็แท่งเนี้ย BEM ฮะ นี่ฮะ ทะลุ 200 วันได้แล้วครับฮะ ก็ท้าทาย ขึ้นมาท้าทายระดับ high เดิมคือ 8.30 ซึ่งเป็น กรอบที่มัน สร้างมานะฮะตั้ง1 1สร้าง1นะ 2 ครับ ก็น่าสนใจระดับนี้นะ OSP ครับ OSP EA ผมจะข้ามตัวที่ดีดจากก้นว่าผมไม่มีหน้าเทรดแบบนั้นนะฮะ มาดู Top Gainer แล้วกันเนาะ Top Gainer หุ้นยางพาราครับ NDR ครับฮะ ND Rubber ครับ ลิงฮะ AFC ครับ ลิงเช่นกันฮะใช่ไหมลิงไหม ไม่แน่ใจว่าลิงปะวะ อ๋อลิงครับลิง เดี๋ยวนะ CMO เกือบลิงนะฮะหุ้นเล็กนะฮะหุ้นเล็กไม่เลยครับ CMO เนี่ย ผมไปดูมันติดอะไรนะ NP นะก็เลยไม่กล้าเข้าดีกว่านะฮะ Alpac Alpha Division ครับโอ้โหดีดต่อครับ Follow Through นะฮะ1 2ครับเจ๋งมากเลยนะครับ วาโรก็ดีดจากก้นเนาะ ZWA ครับ Selecta หรืออะไรเนี่ยนะฮะ ก็ดีดจากก้นเนี่ยไม่มีอะไรนะไม่มีฐานราคา Biotech ไม่มีอะไร SGF ไม่มีอะไรSTA ว่าไปแล้ว WPS ว่าไปแล้วนะฮะ Peach เหรอ PEACH CE Peach โอ้สภาพคล่องต่ำเนาะTEGH นะฮะ นี่ครับไปต่อสวยงามครับนะฮะตัวนี้ ผมชอบตั้งแต่มันสร้างฐานทะลุนี้ได้นะแต่ผมก็หนีทั้งแค่นี้ก่อนแล้วผมก็เข้าใหม่อีกรอบนะฮะตอนที่มันทะลุกลับมายืนเหนือ314ได้รอบนึงก็เข้าแล้วก็เข้าเนี่ย เข้าอีกรอบหนึ่งนะโดนเขย่ารอบนี้แล้วก็หนีไปครับแล้วก็เข้ารอบอีกรอบใหม่นะฮะตัวนี้นะWFX นะฮะ ติดจากก้นเนาะ AAV ดูยัง AAV ว่าไปแล้วเมื่อกี้เนาะ T Poly ก็ว่าไปแล้ว VGI ว่าไปยัง ว่าไปแล้วเนาะMeta Corporation ครับข้องต่ำ Synnex ครับ โอ้ Synnex ดีจากก้นนะฮะ คือถ้าจะมองว่ามันเป็น flag ก็ได้นะเนี่ยแต่ว่า ผมก็ไม่กล้าเข้ามาอยู่ใต้เส้น200วันนะอันนี้เป็นอคติส่วนตัวนะ Insure อะไรเนี่ย CWT ครับ ติดจากก้นนะ ชีวา อะไรฮะ ผมไปเจอตัวหนึ่งเว้ยที่ชวนท่านดู เป็น volume break 52 week high นะฮะดูซิวันนี้มีไหม ZN ใหม่ มี2ตัวครับที่ volume สูงสุดในรอบปีนะครับ STA นะฮะ STA ก็ว่าไปแล้วเนาะ ครับเนี่ยฮะ สูงสุดในรอบปีน่าสนใจอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่หรือเปล่าดูกราฟ week นี่เป็นไง ยังคง อยู่ในต้นเทรนอยู่นะฮะต้นเทรนอยู่นะ ฮะก็ มีโอกาสอยู่หลายครั้งเหมือนกันถ้ามันจะเป็นรอบใหญ่นะเพราะว่ามาเป็นคู่นะ TRUB ฮะ ทรัพฮะ ทรัพก็ฟื้นจากก้นเช่นกันครับก็ หรือว่านะยางพาราจะ commodity ยางพาราจะมาอีกรอบนะฮะ ทรัพเนี่ย นะครับ ก็น่าสนใจเพราะว่ามีทั้ง N เมื่อกี้ ND NDR ก็มาใช่ไหม เนอ ก็มานะครับ หุ้นยางพารานะฮะหุ้นยางพารา นำตลาดตอนนี้ฮะบอกเลยนะทั้ง volume มาแล้วก็ทั้งราคาก็มานะครับก็ จับจังหวะให้ดีครับน่าสนใจนะว่าอาจจะ มาเป็นรอบใหญ่อีกครั้งก็ได้นะฮะ เป็นข้อสังเกตนะครับไม่ชัวร์นะฮะอะไรเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นเนี่ย exit ดีครับ position size ดีแล้วก็ trading management ดี risk reward ที่เป็นธุรกิจนะฮะ ช่วยได้นะครับ ทีนี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ